299 คุ้มสุดใจ บุฟเฟ่ต์ชาบู หม่าล่า เริ่มต้นแค่ 299 Flower Mala Hotpot
จอดรถได้เยอะเลยค่ะ หน้าร้านจะได้อยู่ประมาณ 10 กว่าคัน แล้วก็เรามีที่จอดรถใต้ทางด่วนเป็น 100 คันเลยค่ะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
11 โมงเช้าถึงตี 1 ค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ มีผัก มีเนื้อ มีหมู มีทุกอย่างอะค่ะ
ในราคานี้ถือว่าคุ้มค่า
คุ้มค่ามาก
ตอนนี้มีห้องจัดเลี้ยงด้วย
ชั้น 4 เราก็มีห้องวี แล้วก็มีห้องคาราโอเกะด้วย
เป็นร้านที่ pet friendly ด้วย ใช่ สามารถนำสัตว์เข้าได้
ใช่
น้องหมาน้องแมวเข้าได้เฉพาะห้อง VIP วันนี้พามากินหม่าล่ากลางสวนดอกไม้ ที่ Flower Mala Hotpot หม่าล่าดอกไม้สุดชิค เผ็ดฟินถ่ายรูปเพลิน ราคาโคตรดีเริ่มต้น 299 บอกได้เลยทั้งอร่อยทั้งสวยทั้งคุ้ม กินหม่าล่าท่ามกลางดอกไม้ ฟินทั้งตา ฟินทั้งปาก พิกัดอยู่ในแคปชั่น